สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับวันนี้กับผมบัก Shopee กันอีกแล้วนะครับทุกคน
อยู่กับผมเปเปอร์
เย้เราวันนี้เรา comeback กลับมาทำคลิปเหมือนเดิมแล้วนะฮะ
เปเปอร์มาชี่อะไร
หลังจากไม่ได้ทำคลิป หลังจากไม่ได้ทำคลิปมานานนะครับทุกคน วันนี้เราจะมาตอบคำถาม Q and A กันนะครับ ซึ่งมีอยู่ประมาณเจ็ดคำถาม มีประมาณหกคำถามได้ประมาณนี้เออเรามาตอบคำถามแรกกันนะฮะ นอนอเท่าไหร่ นอนอคืออะไร
ไม่รู้อ่ะอ่านต่อ
นอนอคืออะไรก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับผม คิดว่าจะทำช่องจริงจังตอนอายุเท่าไหร่ อายุยี่สิบ ยี่ ยี่สิบกว่าๆทุกคน
กูว่า
ก็ช่วงไม่มีเรียนนะครับ ประมาณนั้น
อืม ส่วนตัวผมนะ ทำได้ตลอดอะจริงจังน่ะจริง แต่ว่ามันก็มีปัญหาหลายเรื่องช่วง ไปไหนไม่ได้ติดโควิด แล้วก็ อุปกรณ์มันก็ยังไม่พร้อมเท่าไหร่ครับ
อืม คอนเทนต์อยู่ในห้องน้ำ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เอ่อคอนเทนต์นี้ก็มันก็ ถามว่าทำได้ไหมมันทำได้ครับแต่ว่าอาจจะไม่สะดวกเท่าไหร่เกี่ยวกับว่า ไปทำอะไรในห้องน้ำอ่ะจริงๆ
นอน
ไปทำอะไรในห้องน้ำเออ
ในห้องน้ำ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถามว่าทำได้ไหมทำได้ครับ แต่ห้องน้ำผมทำไม่ได้ครับ ส้วมแตก
ใช่อืมมันมันยังไงก็ไม่รู้ดิอยู่ในห้องน้ำอ่ะ
ใช่ มาดูคอมเมนต์ต่อไปกันครับผม โทรหาแฟนเก่าได้ไหม เอาแบบซึ้งๆไปเลย ได้ครับ ได้ครับ แต่ไม่รู้ว่าใครบ้าง
ใช่ไหม โทรหาแฟนเก่า
ต้องต้องโทรหา ต้องให้นี่โทรหาทุกคน ผม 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 ผมลืมแฟนเก่าไปแล้ว ต้องให้นี่โทรหา
ได้โทรหาแฟน
กินมะนาวห้ามทำหน้าเปรี้ยว
อืม เอ่อทำได้
ทำได้ครับทำได้
ได้
เดี๋ยวเราทำให้ครับ เดี๋ยวทำให้ มาดูคอมเมนต์ต่อไปนะ อยากให้พี่ทำเกี่ยวกับการกินอาหารครับ ได้ครับ อันนี้ง่ายอยู่ อันนี้ง่ายอยู่ อันนี้ง่าย
เข้ากับแบบนี้อยู่แล้วมันแต่ว่า
อ่า เราก็ทำแบบนี้อยู่แล้วเออ
เราก็ทำแบบนี้แหละเกี่ยวว่าหา
คอมเมนต์สุดท้ายนะครับทุกคน เที่ยวไหนที่ไกลที่สุด
ที่ไหนก็จะ
ไกลที่สุด
หน้าบ้าน หน้าบ้าน
หน้าบ้านตัวเอง
ใช่หน้าบ้านไง
ครับผม เที่ยวไกลที่สุด หน้าบ้านตัวเองครับ นะฮะ
หืม
เออ
ของหนีบ กูไปเว้ยจริงกูไปห้องหนีบกูไกลไปไกลสุดแล้วกูเที่ยวตั้งแต่มาอยู่นี่กูไปห้องหนีบ
เที่ยว ผม ผมไปหัว หัวหินนะครับ อยู่ภาคใต้ แถวแถวภาคใต้ครับ ไกลที่สุดแล้วที่ผมไปนะครับ ก็สำหรับวันนี้มีเท่านี้นะครับทุกคน สำหรับที่ชอบนะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับผม วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สองเปิ้ลขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ